สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ game helldriver 2 นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการปลดล็อกนะครับอาวุธใหม่ๆของ helldriver 2 กันนะครับ เอาละครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมช่วยกด
The siege upon managed democracy continues.
ไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับผมลุงใจดีด้วยนะครับ
Let us rally to her defense.
วิธีการปลดล็อกนะครับนั่นก็คือเราต้องเข้าไปที่ Acquisition นะครับก็คืออยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับด้านบนตรงกลางจอที่มันมีตัว R ขึ้นอยู่นะครับ กดเข้าไปครับผม เสร็จแล้วเข้าไปที่ Warbond นะครับ ตรง Warbond เนี่ยเราสามารถที่จะปลดล็อก อุปกรณ์ต่างๆรวมถึง ชุดนะครับที่เราต้องการที่เราต้องใช้สวมใส่ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้ผมปลดล็อก ปืนนะครับ shotgun SG8 Punisher ไปแล้วนะครับ ซึ่งการปลดล็อกแต่ละอย่างนะครับมันจำเป็นจะต้องใช้เหรียญนะครับ Medal นะครับ ที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือเหลือ1 Medal นะครับ แล้วก็ตรงแท็บนี้นะครับมันมีอยู่10แท็บนะครับเราทางเพื่อนๆก็จะสามารถปลดล็อกนะครับไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะ เพื่อนๆจะเลือกปลดล็อกเป็นระเบิดนะครับปืนนะครับเครดิตนะครับ super credit นะครับเป็นเงินสกุลเงินแบบในเกมที่เราต้องเติมเงินให้ได้มานั่นเองนะ แล้วก็ชุดต่างๆนะครับเพื่อนๆก็เลือกปลดล็อกได้เลยนะครับ ทีนี้ Medal นะครับเราจะเอาเจ้า Medal นี่มาจากไหนนะครับ เราสามารถได้ Medal นะครับมาจากการทำ quest นะครับ ทำภารกิจนะครับนั่นเองเห็นไหมครับว่า ในแต่ละภารกิจนะครับมันก็จะบอกอยู่ว่าเราจะได้ Medal นะครับกี่ Medal นั่นเองนะครับอย่างเช่น mission นี้นะครับถ้าเราทำ mission complete ได้นะครับ เป็นที่1นะครับได้2 Medal นะครับถ้าเป็นที่2ก็จะได้ ถ้าทำ mission ครบ2อันเราจะได้เป็น4 Medal นั่นเอง นะครับ
Choose where to join your fellows in righteous liberation.
ประมาณนี้เลยครับ ทีนี้ นอกจาก Warbond อันนั้นแล้วนะครับมันยังมี Warbond อันพิเศษซึ่งอยู่ล่างนะครับก็คือ Premium Warbond นั่นเองครับเจ้า Premium Warbond เนี่ยมันก็ถ้าให้เข้าใจง่ายๆมันก็คือ Battle Pass นั่นเองครับ มันจะเหมือนกับ Battle Pass ของเกมอื่นๆคือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องซื้อ ตัวเครดิตนะครับมาปลดล็อก Premium Warbond นะครับในราคา 1,000 เครดิต นะครับ แล้วถ้าอยากจะซื้อ 1,000 เครดิตจะต้องเสียเงินสักเท่าไหร่นะครับ นี่เลยครับผม 9.99 เหรียญครับ เหรียญหนึ่งถ้าตีเป็นค่าใช้จ่ายประมาณสัก ตีแบบคร่าวๆนะครับ35 บาท นะครับ 9.99 นะครับ ก็อาจจะไม่ถึง 350 เหรียญนะครับ ประมาณไม่เกิน 350 บาทนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ คิดง่ายๆแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ส่วน Premium Warbond มีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีปืนพิเศษนะครับ มีเช่นอันนี้นะครับ เป็น Liberator Explosive นะครับ เราสามารถดูได้นะครับ มันมีการเจาะเกราะนะครับ Light Armor นะครับ แล้วก็ยังมี Explosive ด้วยก็คือยิงแล้วแบบเป็นกระสุนระเบิดนะครับ ตามชื่อของปืนนั่นเอง นะครับ ปืนสั้นนะครับ Senator นะครับ เจาะเกราะแบบ light นะครับจะเจาะเกราะเบา นะครับ ใช้มือเดียวนะครับ แล้วก็เป็น round reload นะ status ก็ประมาณนี้นะครับ ปืนทุกปืนเราดู status ได้หมดนะครับ แล้วก็ Premium Warbond เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 แท็บเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังจะเล่นนะครับ Helldriver 2 แล้วไม่รู้จะปลดล็อกอาวุธยังไงนะ ไม่มากก็น้อยนะครับ อาวุธที่ปลดล็อกแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ใน Armory นั่นเองนะ ก่อนจากกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ